เนี่ยยกยกเสาเอกเขาโทรไว้ตั้งแต่ฝนมันทันตกพุ่น บัดนี้มันเขาไปเอามามื้อนี้เขาเฮ็ดบัดนี้เขาเฮ็ดเสาบัดนี้
ครับ
ไปเอาเทลงมาจนไปแลกไปแลกธนาคารบ่ได้แหมเขาว่าโอ้ยมันแลกไม่ได้ว่าตามันมันมอดมันมอดจ๋อทั้งมันเสื่อมคุณภาพ
เอา หมอดจอดจ้ะ อ๋อ ครับ
บ่มีเงินบ่บ่คือเงินเลยเขาเลยบ่เอาโอ้ยหาไม่ว่ากูสิได้กินกล่อมได้วะ
อืม <laughs> บ่คิดพ้อจักเที่ยแต่เงินมันโดนหลายเสี่ยงเอาลงไว้มันเถาะไป
อืม อืม สร้างไปมาห่วยไม่จอกไป แลกเลือไปแลกธนาคารไม่ได้พะนะว่า
ครับ <laughs>
ที่ไหนผู้ใดล่ะคือไม่ผู้เบา
อ๋อลูกค้าเพิ่นออเดอร์ไว้ครับพ่อ
โอ้
เพิ่นโทรมาไหมครับ
อืม
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe นะครับอยู่กับบรรยากาศ ดีๆเครื่องดื่มต่างๆจากทางร้านพี่อ้อยนะครับ ช่วงต้นคลิปอาจจะติดคุยกับลูกค้าพี่อ้อยอยู่นะครับ <laughs> พ่อใหญ่เพื่อน ชวนคุยสนุกสนานกันไปนะครับ
อ๋อตากล้องลองสายโม้
<laughs> พี่อ้อย อันนี้เมนูอะไรครับ <laughs> จะเข้าเรื่อง
นมสดน้ำผึ้งกับนมสดวีฟ
<laughs> เอาโอ้พี่อ้อยวิฟ โอ้พี่อ้อยวิฟ สวยมากพี่อ้อยไปฝึกทำมาเหรอ
ใช่ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่แนะนำพี่อ้อยมา
โอ้โห เนียนมากจริงๆแปลกตาผมเลยวิฟ รอบนี้
จะดีใจดีไหมเหมือนที่ผ่านมาไม่ดีเลยนะ
<laughs> ไม่มันสวยขึ้นครับพี่อ้อย โอ้โห
เอฟซี
น่าทาน
เขาบอกมาพี่อ้อยพี่อ้อยทำอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้
อืมเนียนมากเลย
ขอบคุณมากนะคะพี่อ้อยทำเป็นแล้วทุกคน
สวยสวย อ๋ อ
ดีใจมาก
แฟนเพจแนะนำพี่อ้อยมาเนาะอ่าขอบคุณมากมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
นี่วันนี้ผมมารอบสายๆนะครับผมไปทานอันนี้มาพี่อ้อย ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก แห้งด้วยนะ ร้านใกล้ๆเนี่ยที่พี่อ้อยแนะนำอ่ะ
ร้านประจำเขาเลย
ใช่ใช่ ถ้วยละสี่เอ้ยช่วยถ้วยละสามสิบบาท ได้เยอะมากนะครับ อร่อยอร่อย เนี่ยกินเสร็จแล้วผมก็ มาหาพี่อ้อยเลยนะครับนี่
พี่อ้อยก็เริ่มหิวแล้วค่ะมือสั่น
<laughs> อ้าวพี่อ้อยยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยครับ
ยัง เมื่อเช้ากินแค่ ขนมปังกับชาเขียวตัวเองไป
อ๋อ
เสร็จนี่ก็จะไป หาอะไร
ใช่ใช่เห็นเห็นพี่อ้อยเทสชาเขียว สูตรเพิ่มสูตรนะ เห็นว่านะครับ พี่อ้อยก็จะ <laughs> หาสูตรนู่นนี่นั่นมาปรับปรุงปรุงแต่งเรื่อยๆนะครับ
ไม่รู้ว่าสั่นเพราะชาเขียวตัวเองกินข้าวนะคะตอนนี้
<laughs> นู่นพี่อ้อยกำลังจะกรองชาเขียวเพิ่มด้านนู้น นี่ อากาศดีเนาะพี่อ้อย แดดเหมือนจะร้อนนะครับ แต่ไม่ร้อน มีลมเย็นๆนะฮะ เมื่อเมื่อกี้พ่อใหญ่ ถามว่าเฮ็ดให้ไผกิน คือว่ามีลูกค้าวะ <laughs> พ่อใหญ่ไม่รู้นะฮะเนี่ยร้านพี่อ้อยก็จะประมาณนี้นะครับ ลูกค้า ก็จะมีแบบยืนรอหน้าร้านบ้างนะครับ แล้วก็โทรสั่งออเดอร์เข้ามาล่วงหน้านะครับ มาถึงก็จะ รับ รอรับได้เลยนะครับ นี่นี่ใบคิวที่ใบจดไว้
พ่อใหญ่ก็ถามเป็นตาอยากหัว
<laughs> เพื่อนก็ถามแบบว่าตามความที่เห็นนะพี่อ้อย
แต่ว่าสิกวนพ่อใหญ่เฮ็ดเล่นซื่อๆนี่ล่ะพ่อใหญ่
<laughs> นี่ไงรถลูกค้าพี่อ้อยมารอรับพอดีนะนี่ ก้านปั่นพี่อ้อยนี่เห็นคนสอบถามเยอะอยู่นะพี่อ้อย ว่าใช้ดีไหมอะไรประมาณนี้นะ
เดี๋ยว อีกแก้วชาเย็นแม่นบ่คะ ชาเขียวอ่า คือบ้านพี่เฮ็ดผิดพี่ก็ตกใจ บ่บุกเด้เนาะ
ปกติน้องจะกินชาเย็น
ใช่
จำได้
ตกใจเมื่อกี้นึกว่าทำผิด
นี่ชาเขียวโฟมนมนุ่มๆนะ ถ้าอากาศหนาวๆในโฟมนมจะเหนียวเนาะเทจะไม่ลงเลยนะครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนนี้ต้องอาศัยแบบแช่เย็นจัดๆไว้เลย
สามห้าสี่สิบห้าสิบหกสิบ เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบหนึ่งร้อยพอดีค่ะ
อันนี้พี่อ้อยกองรอไว้เนาะพี่อ้อย นี่ ชาเขียวหอม เครื่องปั่นเครื่องใหม่พี่อ้อย เป็นยังไงพี่อ้อย
เป็นสั่นๆ
อืมชินหรือยัง
ไม่พี่อ้อยเนี่ยพี่อ้อยเนี่ยสั่นแล้วตอนนี้หิวข้าว
อ๋อพี่อ้อยสั่นแล้ว <laughs> ผมก็นึกว่าเครื่องปั่น <laughs> เดี๋ยวมาทำเมนูต่อเลยนะครับ นี่เมนูต่อไป มีอะไรบ้างครับพี่อ้อย
ชาเขียวเย็นสองแก้ว
เมนูประจำวันนะครับที่ต้องมีเลย ชาเขียวเย็น
ออกดีนะ ชาเขียว
เข้ากันเนาะกับอากาศร้อนๆนะครับ แต่มือพี่อ้อยในเวลาเวลากดเครื่องทำน้ำร้อนเนี่ยพี่อ้อย <laughs> เครื่องนู้นไหมเครื่องใหญ่ๆนั่นไหมครับ
อืม
ไอความร้อนโดน
มันไหลกลับมาหมด
อืม ร้อนมากนะครับเครื่องนั้น บางทีร้อนจัดๆในแก้วแตกเป็น
เคยมีนะคะแก้วแก้วนี้
อืม ทำทำอยู่ใช่ไหม
ใช่พี่อ้อยเอาไปกดน้ำโดยตรง
ครับ
แต่โอ้
แก้วแต่ละตัวมันก็ทนความร้อนได้ไม่เท่ากันเนาะพี่อ้อยเนาะ
อันนี้มันแก้วทนความร้อนโดยเฉพาะ
อ๋อ แบบนี้ใช่ไหม
อืม
อืม
อันนี้จะบางกว่า
ครับ นี่ถ้าแบบนี้พี่อ้อยบอกว่าจะไม่ทนความร้อนเท่าไหร่นะครับ โดนได้แต่อย่าร้อนมาก <laughs> ถ้าร้อนมากกลาว
ใช่ค่ะน้ำกาน้ำกาปกติไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าเป็นเครื่องทำกาแฟแบบพี่อ้อยอะเป็น
อืม นี่ชาเขียว สีสวยๆ นี่นะ กับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะครับ เมนูเย็นของพี่อ้อยนี้ก็จะ ยี่สิบห้า บาทนะครับ เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า บาท บางทีลูกค้าสั่งเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ก็บวกไปนะครับ ห้า บาท สิบ บาท
เพิ่มเอาไม่เพิ่มไม่ไม่ได้
อืม ครับ
นะคะเดี๋ยวเราจะไม่รอด
<laughs> เพิ่มท็อปปิ้งนะครับพี่อ้อยก็มีให้เลือกอยู่นะครับอยู่หน้าร้าน
แค่นี้ก็ได้นะคะ
ตามป้ายเมนูเลย นี่ชาเขียวแบบโฟมนมนุ่มๆหอมๆนะ ดูสี สวยมาก
ห้าสิบบาท
ชาเขียวเป็นสูตรเฉพาะนะครับ จากทางร้านพี่อ้อย นี่นี่กระปุกเขา
นะคะ
เมนูต่อไปเป็นชาเขียวโอริโอปั่นนะครับ เมนูจากที่ฟู้ดแพนด้ามาแล้วใช่ไหม ใช่เสียงมอไซค์ที่ฟู้ดแพนด้า
บางวันก็มาเร็วๆนะ
จำได้
บางวันก็กว่าจะมา
บางวันก็ติด
แล้วแต่คิว
รถติดหรือเปล่าพี่อ้อย
ค่ะ
<laughs> แต่วันนี้พี่ฟูดมารอเลยนะครับ
อันไหนดีคะ
เอาโกโก้เย็นเข้มข้นหวานน้อย
จ้า
แล้วก็ชาเย็นหวานน้อยใส่ผง
อืมสีชาเขียว ยังไม่ใส่วัตถุดิบเลยนะครับ สีสวยๆเลยหน้าตาจะออกมายังไงเนาะชาเขียวปั่นโอริโอ
ก็จะออกมาเขียวๆดำๆ
ไม่ใช่เราไม่ได้เอาไปดูหน้าตานะครับ รอดูว่าจะน่าทานขนาดไหนโถใหม่พี่ว่าเนี่ยใสใสใสปิ้งเลยนะครับ ปั่นชินมือหรือยังก็ไม่รู้นะพี่อ้อยตอนนี้ เห็นว่าเรียนรู้เครื่องปั่นใหม่ด้วย
ยังตะกุกตะกักอยู่ ยังแบบว่า
ยังไม่รู้น้ำหนักเร่งเครื่องใช่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
อืม
ยังไม่ชิน
ช่วงนี้อาจจะอาจจะไม่เห็นพี่อ้อยเร่งเครื่องบึนๆนะครับ กำลังเรียนรู้เครื่องอยู่ เสียงนิ่มๆ เสียงเป็นนิ่มๆ
ไม่สถานเลยค่ะต้องแบบ
ใช่
ปลายต้องแบบแรงกว่านี้นะ
แต่เครื่องเดิมพี่อ้อยก็เก็บไว้ใช้นะครับ กำลังตามหาโถมาเปลี่ยนใหม่เครื่องเดิม
เห็นไหมยังลวงอยู่เลย
<laughs>
ต้องใส่กับเจ
มาแล้วราดช็อกโกแลตด้วย เออมีลูกค้าพี่อ้อยทักอยู่นะว่าถ้าใส่ช็อกโกแลตข้างแก้วอย่างนี้ กับเมนูชาเขียวจะเข้ากันมากเอาว่า
จะน่าอร่อย
อืม นี่ ก็จะมีความแบบเป็นเกล็ด เกล็ดโอริโอ
น่ากินเนาะ
อ่า โอ้หน้าตา สวยน่าทานมากนะครับ ดูใกล้ๆเนื้อสวยๆเลย
อันนี้มันยัง เสร็จแล้วจ้า ขอบคุณค่ะ
ดูพี่อ้อยร้อนมือ
มา
<laughs> นิ้วก้อยชี้เด่เลยพี่อ้อยร้อน
นิ้วก้อยชี้เป็นฟ้า
<laughs> นี่โกโก้
เข้มข้นหวานน้อยนะจ๊ะ
อ๋อ อร่อยนะถ้าเป็นโกโก้สูตรเข้มๆมันจะหวาน
หวานชอบ
ขมขม ขมขมหวานหวาน ช่วงนี้พี่อ้อยไม่ไม่ค่อยได้ ปั๊มโฟมนมแล้วเนาะ
ใช่ค่ะมีค่ะมีมี
ว่า
เตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวอีกสักแป๊บก็จะได้ตัก
อ๋อ ช่วงที่แบบว่าคิวเยอะๆใช่ไหมพี่อ้อย
ช่วงนี้กำลังอินกับ
กับเครื่องอันนี้อยู่
การ ปั่น
<laughs> สนุกกับการใช้การปั่น ตามอารมณ์พี่อ้อยนะครับ เปลี่ยนไปเรื่อย บางทีแกก็สับสนเองนะครับ <laughs>
ยิ่งแก่ตัวไปยิ่งทำอะไรงงๆอืม มื้อนี้เป็นบุกน้ำผึ้งนะคะ บุกน้ำผึ้ง
อ๋อ บุกมุกตัวใหม่พี่อ้อยเหรอ
ใช่
นี่
มีถุงเดียวแล้วจะหมดแล้วด้วย
เอ้า <laughs>
ลองเอามากินใช่ค่ะมันจะหอมน้ำผึ้ง
จะหมดแล้วเหรอเนี่ย อืม อืม นี่บุกมุก
หอมมาก
สีแบบว่าทองทองเลยเนาะเนี่ย อืม เพิ่งรู้นะพี่อ้อยว่ามีบุกมุกน้ำผึ้งด้วย
ตำแก้วพี่อ้อยรุ่นเด้อตากล้อง
<laughs>
เฮ็ดมาเมื่อยๆอะนะ
พี่อ้อยมีชำเลือง กลัวผมชนแก้วนี้หก
สอกเลยสิตำมือกันลมเด
โอ้สีสวยมากเลยพี่อ้อย ชาไทย ดูครับ ความนุ่ม ความนุ่มเลย นี่แก้วนี้ แก้วนี้กี่บาทครับพี่อ้อย
สามสิบบาทเครื่องบุกครับผม
สามสิบบาท เพิ่มบวกอันนี้ยี่สิบห้านะครับ กับแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับ แก้วจากทางร้านด้วย Coffee Cha Cafe
เมื่อกี้เห็นตากล้องซูนแก้วพี่ไว้นะ ใช่ไหม
ใช่
นี่สวย
เสร็จแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF แล้วก็ติดตามร้านพี่อ้อย Coffee Cha Cafe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ห้าสิบห้าบาทค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่อ้อย <laughs>